แล้วนะครับไปแลสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนกันบ้างนะครับส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเบื้องต้นจะต้องพิจารณาเรื่องของผลกระทบด้านการท่องเที่ยวอย่างที่จังหวัดภูเก็ตแหล่งท่องเที่ยวที่เคยมีชาวรัสเซียเข้าพักเนี่ยก็เริ่มเงียบแล้วครับน้องยิ่งอม
ค่ะ อืม
โดยบริเวณย่านธุรกิจและก็ที่พักอาศัยของนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียในพื้นที่ตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ตนะครับพบว่ายังมีการใช้ชีวิตปกติแต่บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบเอ้าเมื่อเทียบกับในช่วงของก่อนเกิดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนประกอบกับการแทรกแซงทางการเงินทำให้ค่าเงินของรัสเซียลดลงค่อนข้างมากส่งผลนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นนะครับในระหว่างพักอาศัยท่องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
จากการที่ไปสอบถามผู้ประกอบการร้านเช่ารถรายหนึ่งค่ะในซอยไส้ยวนตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ตเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากเกิดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนค่ะแต่เดิมนี่เขาที่เช่ารถกันนานเพียงเบาเกลี้ยง5วัน7วันหรือว่าบางคนเป็นเดือนตอนนี้ก็มีการนำรถมาส่งคืนแล้วค่ะก็ทราบว่าบางส่วนเนี่ยต้องเดินทางกลับประเทศแต่ว่าภาพรวมในขณะนี้ค่ะก็ยังมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียท่องเที่ยวค่อนข้างมากเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆค่ะโดยข้อมูลจากตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ตค่ะตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายน64จนถึง5มีนาคม65มียอดนักท่องเที่ยวสะสมว่า 300,000 คนค่ะโดยนักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งนะอยู่ที่ 55,000 คนค่ะทางด้านของนายอรุณโซลอดค่ะนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ท่านก็บอกว่าในพื้นที่ตำบลราไวย์มีนักท่องเที่ยวรัสเซียเป็นกลุ่มใหญ่เมื่อเทียบกับชาติอื่นๆค่ะตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด -19 จนถึงเปิดรับนักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็ Test and Go นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มชาวรัสเซียที่เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์แล้วก็อื่นๆแต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าหลังจากเกิดปัญหาระหว่างรัสเซียกับยูเครนใช่ไหมบรรยากาศในการจับจ่ายในพื้นที่เงียบเหงาค่ะทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าบางส่วนเนี่ยต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดเนื่องจากว่ามีปัญหาขาเงินเมื่อที่ได้บอกไปเนี่ยค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายอรุณโซลอดกันเลยค่ะ
ครับ
นี้นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่นะแต่ว่าการใช้จ่ายการออกมาให้ปกติเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะลดลงแต่ว่าในเรื่องของการกลับประเทศเนี่ยไม่มั่นใจว่าเขาสามารถเดินทางได้สะดวกไหมในขณะนี้นะครับเพราะว่าในสภาวะที่เกิดปัญหากับยูเครนเนี่ย เขาอาจจะยังไม่กลับเขาต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเพราะตอนนี้ในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยมันไม่สามารถทำได้เลยก็ต้องใช้เงินสดก็ถามตามโรงแรมโรงแรมก็บอกว่าบางที่นะครับบางที่เนี่ยมาพักอยู่ยาวๆเนี่ยเขาก็บอกว่า บางทีเขาก็เงินก็เหลือน้อยนะครับเจ้าของเองเขาก็ ช่วยเหลือกันไปครับตอนนี้
ก็คือนักท่องเที่ยวรัสเซียก็ยังมีมั่งนั่นแหละแต่ว่าการใช้จ่ายต่างตอนนี้เขาก็ระมัดระวังในการใช้จ่าย
ยังมี ค่าเงินเขา ถูกกดดันนะครับน้องอิงอม
ใช่ค่ะ
ผลกระทบส่วนหนึ่งของการรบกระสู้รบครั้งนี้ระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับนั่นก็คือสินค้าทางด้านการเกษตรเนี่ยเราข้าวก็แพงขึ้นนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยางพาราขยับตัวสูงขึ้นปาล์มน้ำมันก็ขยับตัวสูงขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นผลดีของประเทศไทยก็ว่าได้นะ
ใช่ค่ะ